สวัสดีครับเพื่อนๆที่ใช้รถ EV อยู่นะครับ วันนี้นะครับ BYD Dolphin นะครับ Standard คันนี้นะครับ ลูกค้าเรารอบที่แล้ว มาเปลี่ยนแม็กยางโช้คครับผม วันนี้เพิ่มเติมในเรื่องของแผ่นกันกระแทกใต้ท้องนะครับ ของเราใช้เป็นแบรนด์ EV กราดมาดูครับนี่ฮะเป็นแผ่นเหล็กนะครับ ป้องกันใต้ท้อง ป้องกันการกระแทกนะฮะอันนี้เรามาติดนะครับ เพื่อป้องกันการกระแทกเวลาเราไปเจอคอสะพาน ไปเจอโขดหินนะครับ แล้วก็ไปเจอขอนไม้มาดูครับตามมาด้านหน้าครับ นี่ฮะ อันนี้เราจะป้องกันในเรื่องของมอเตอร์ไฟฟ้านะครับแผ่นที่หนึ่งนะครับแผ่นที่หนึ่งป้องกันมอเตอร์ไฟฟ้าคืออันนู้นนะฮะอ่าเป็นเหล็กแข็งนะครับ ดีเลยผมไม่กล้าทุบโชว์นะมันเป็นของลูกค้านะแข็งมากนะครับ แผ่นที่หนึ่งป้องกันในเรื่องของมอเตอร์ไฟฟ้า แผ่นที่สองป้องกันแบตเตอรี่ครับ มีน็อตไม้พร้อมติดตั้งนะครับ แล้วก็มีแผ่นที่สามคือแผ่นนี้ทั้งหมดสามแผ่น ชุดนี้ผมมีพร้อมติดตั้งเลยหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยนะครับ BYD Dolphin นะครับ เพื่อนๆ คนไหนใช้อยู่นะครับ อยากได้แผ่นป้องกันการกระแทก ก็ลองโทรมาคุยกันได้ครับ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า หนึ่ง เก้า สาม ห้า หก สอง นะครับ ร้านเราเป็นตัวแทน EV Guard นะครับ จันทบุรีนะครับ ของดีมีคุณภาพฝากไว้ด้วยนะครับ แผ่น EV Guard ครับ ไปครับ